หลายไซส์หลายขนาดนะครับลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกหัวจมนะครับหัวจมประมาณนี้ก็มีเยอะนะครับ หัวจมงานเลสก็มีนะครับหัวจมงานเลสก็มีแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็พอมีบ้าง สกรูตัวหนอนนะครับสกรูตัวหนอนก็มีเยอะนะครับมีหลายไซส์เหมือนกันสกรูตัวหนอนนะครับสกรูหกเหลี่ยมอย่างนี้ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับหลายความยาวโอเคครับก็สำหรับ EP นี้นะครับเราอยู่กับพวกน็อตสกรูนะครับน็อตสกรูแล้วก็พวกชุดซ่อมเกลียวนะครับชุดซ่อมเกลียวประมาณนี้นะครับก็มีเหมือนกันมีเป็นชุดเลยแล้วก็มีเป็นเกลียวเปล่าๆขายแยกนะครับเป็นตัวซ่อมเกลียวเปล่าๆขายแยกเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสกรูมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับสกรูเกลียวปล่อยตัวนี้เหมาะกับพวกงานไม้นะครับเหมาะกับพวกงานไม้จะเป็นงานชุบซิงค์นะครับตัวนี้จะเป็นงานชุบซิงค์ก็จะมีหลายขนาดนะครับ5x70 4x60 อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นน็อตดำหัวจมนะครับน็อตดำหัวจมอย่างนี้ก็มีนะครับมีหลายไซส์นะครับ พวกแคมรัดอย่างนี้ก็มีนะครับจะเป็นแคมรัดหลายไซส์หลายขนาดนะครับ แล้วก็จะมีชุดแคมนะครับหลายไซส์หลายขนาดนะครับแบบคะแบบเซ็ตก็มีนะครับแบบคะแบบเซ็ตก็มีที่เป็นตัวสำหรับงานหนักก็มีนะครับหลายไซส์หลายขนาดนะครับลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกหัวจมนะครับหัวจมประมาณนี้ก็มีเยอะนะครับ หัวจมงานเลสก็มีนะครับหัวจมงานเลสก็มีแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็พอมีบ้าง สกรูตัวหนอนนะครับสกรูตัวหนอนก็มีเยอะนะครับมีหลายไซส์เหมือนกันสกรูตัวหนอนนะครับสกรูหกเหลี่ยมอย่างนี้ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับหลายความยาวแล้วก็มีไปถึงพวก stud เกลียวตลอดอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ามาเลือกชมนะครับต้องการเข้ามาเลือกชมปลายเดือนตุลานี้ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับหลังจากได้แคตตาล็อกไปแล้วเนี่ยถ้าท่านสนใจก็สามารถติดต่อผ่าน LINE แอดนะครับ @PackallPlastic เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวสินค้าลดล้างสต็อกก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ